บ้านโคกนะ
นมัสการเด้อหลวงพ่อเด้อ
จังสิมีนั่นคนยอม อย่าทำ
พอดีมาแล้วเห็นว่ามีวัดว่าอารามลูกหลานก็เลย จะมาโมทนานำ
บ่ได้ดอกมีไว้
สบายดีท่านผู้ชม อ่ามาพบกับบ่าวสุกเนาะใน อี พี นี้ก็คือบ่าวสุกกะ ยังอยู่ที่บ้านโคกเนาะเมืองบัวระภาแขวงคำม่วนครับ อ่าตอนนี้จะเป็นช่วงเช้าเนาะ ช่วงเช้า เดี๋ยวเราไปเลาะเบิ่งช่วงเช้าว่า อ่าบรรยากาศเป็นยังไงเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ อากาศก็ หนาวลมลมหนาวเมื่อเช้านี้ตอนสุกยังอยู่ในเรือนเนาะยังพักอยู่ในเรือนเพิ่น กามาสุกได้ยินเสียงเพิ่นตำข้าวได้ยิน ปุ๊กปุ๊กปุ๊กอยู่เนาะสองสามบ่อน <laughs> แต่ว่า บ่ทันได้ลุกมาอ่าเก็บภาพบรรยากาศทันเนาะพี่น้อง เพิ่นน่ะสิตำข้าวอยู่ที่แถวแถวนี้แหละพี่น้อง ไปเดี๋ยวเราไปรอเบิ่ง เรือนเพิ่นต่อพี่น้อง ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งคอกงัวเพิ่นก่อน คือว่าเมื่อวานนี้บ่าวสุกเห็น เห็นเพิ่นขายเครื่องเนาะ อ่าบรรยากาศของงัว <laughs> เยอะเลย <laughs> อยู่ที่บ้านโคกเนาะพี่น้อง อากาศก็สิลมๆเย็นๆเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือคอกสัตว์เนาะคอกสัตว์เลี้ยงเพิ่นคอกงัวเนาะจะเป็นคอกงัวอ่าแต่ละหลังก็เนาะมีเล้าข้าวเนาะเล้าข้าวแล้วก็เพิ่นจะมีเฮ็ดคอกหมูใส่ใส่ลุ่มนำเนาะพี่น้องอากาศเนาะพี่น้องตอนเช้าเนาะตอนเช้าอยู่ที่เมืองบัวระภาเดี๋ยวเรามาซื้อน้ำแป๊บหนึ่งเนาะพี่น้องน้ำน้ำดื่มนี้เออเออเดี๋ยวได้ตุกหนึ่งเออมันจะมีเออเออจับเอาเลยก็ได้เออถ้าเลยสิบสี่สิบจ้ะสบายดีเออ <laughs> ไปทางได้ไปทางไหน
เกี่ยวเข้าวะ
ไม่จะเข้าดอกนะอืมอยู่นี่จะเป็นวัดเนาะพี่น้องเนาะบ้านโคกนี่มีวัดอีกนี่บาวสุกเนาะบาวสุกกับไอ้เตียงเข้ามาไอ้เตียงคำเข้ามาในวัดเนาะไอ้เตียงคำเข้ามาในวัดมาถวายปัจจัยหน่อยหนึ่งกับวัดอยู่บ้านโคกพี่น้องวัดตัวนี้ก็มีแต่ญาพ่อเนาะมีแต่ญาพ่อองค์เดียวบ่มีไอ้จั่วบ่มีเอ่อครูบาเนาะมีแต่ญาพ่อองค์เดียวไป <laughs>
กันที่ให้ให้ทำไปพูดความดีต่างว่าตายแล้วขึ้นฟ้าไปเน่าอย่างคิดเกมาอันให้ทำสวานันกำจองบัดยำตาย
ได้ สวัสดีครับ
ไปอบายตุกนะลูกทุกทรมานลนสาธุจูนทั้ง
ข้าเป็นปลงไล่นี่
เป็นประดง
ชายหญิงชายคู่สุทานศีลธรรมก็
อืม บ่ายอ้อมหมด
เออ
ไว้ผลสิได้ดอกแน่นอน
ห่มอ่ะ
อืมอืม
อย่าหุ่มมือห่ม
สร้างความดีบ่เดือดร้อนโลกกระทำสรรเสริญพอถึงชั่ว
อ่ะพี่น้องเดี๋ยวบอกจะคำขออนุญาตกราบหลวงพ่อก่อนเนาะนมัสการเด้อหลวง
โอ้ย
ทำดีจังสิมีนั่นคนยอม
พ่อเด้อ
อย่าทำหมอกทำชั่วสิเสียตัว
พอดีมาแล้วเห็นว่ามีวัดว่าอาราม
นั่นไรค่าอันร่างกายกายา
ลูกหลานก็เลย จะมาโมทนานำ
ราคาบ่ได้ดอกมีไว้สัวดี
เนาะ
สัตว์อื่นๆจังสีเขียนฝูงหมูหัวควายทางไฟตา
คัน อันนี้เอาพอ
วัด ศรีโนน ตาล ปัญญานิน บ้านโคกพี่น้อง น้ำนี่แม่นน้ำรินว่ะ
มันเลย
เออคักๆก็น่ามีน้ำรินเห็นเพิ่นต่อมาว่ะใกล้ๆว่ะเพิ่นต่อมาว่ะ
โอ้ยไก่แล้วผู้นั้นเลยผู้
อยู่เทิงภู <laughs> โอ้
ผู้ผู้ใหญ่
แต่ว่าต่อมันได้ก็สะดวกเนาะมีน้ำใส
โตมา โตมันไปมันเมืองมันได้แต่
เนาะก็เห็นหลายบ่อนอยู่เดะเนาะเพิ่นต่อน้ำ
หลายบ้าน
เออ
บ้านนี่เป็นหลายก๊อกเก้าก๊อก
เก่าก๊อกเพิ่นเฮ็ดแบบนี้ให้เนาะ อ๋อโดยโดย ก็เห็นอันผู้เจาะน้ำบาดาลก็มีเนาะ
ธรรมดาโครงการมีแต่
บาง
ตรงสู้ธรรมดา
เออก็เห็นเนาะ แต่อยากเจาะแต่ว่าต่างหากเนาะอันนั้นเนาะ
เมื่อ อืม
ต่างหากเราอยากเจาะเอง
ไม่แห้งอาจจะได้ตัวนี้มันคากน้ำตัวนี้อ่ะ น้ำมาตะปูคุณ
เนาะ เออ
มันได้น้ำตัวนี้โลกตัวนั้นไปได้สู้เอา
โอ้
ธรรมดานะธรรมดา
อันนี้เรามาแต่พูดโดยเฉพาะเลย
อ้าว
เนาะก็เลย
มือโฮดพักนี่นะกันมือมือก็ต้อท่อนี่นะ
เอออันนี้เอาไปโฮดพัก
เอออันนี้โฮดพัก
เออโฮดพักอยู่ในสวนข้างนี้เนาะ
โฮดปูตัวนั้นมันโตนี่
เออ
ไปฮอดเราเทิงพุ่นน่ะเนาะ
เลย
อืม
อยู่ทางพี่หลักๆแม่นอั่นเลยเลยแม่นผู้ไทยกับลาวเทิงเนาะส่วนหลายเนาะ
อืม
แต่บ้าน โคกก็ ผู้ไทย หมดเลย หนาวเนาะแต่ว่ายังมื้อนี้ยังไข้
หนาวหนาวหนาว หนาวแม่บ่มีเชื้อนุ่ง
<laughs> เลยเลย
<laughs>
ปีแล้วเนาะแม่เนาะ
เพราะแม่บ่ฮู้เลย <laughs> หลายปี
<laughs> แต่คนเนาะแต่ก่อนก็หลายแบบผู้ใดก็แบบบ่เราบ่บ่ได้มีผู้ใดจื้อเนาะ
บ่มีพ่อแม่เขาไม่จื้อพ่อแม่ไม่จื้อได้แล้วเนาะได้
เออ
ได้ลูกเยอะมาเขาไม่จื้อเฉย <laughs> อ่าเท่านั้นปีเท่านั้นปีแล้วแม่ไม่ฮู้เลยบาดนี้
<laughs> มีแต่
<laughs>
กะเอาประมาณเอา
เออประมาณเถอะเจ็ดแปดสิบแม่นบ่รู้
<laughs> เลยประมาณนั้นน่ะแม่นเนาะประมาณเจ็ดแปดสิบแต่ว่าก็ยังไปมาสะดวกอยู่เออ
อืม เออไปอยู่มาอยู่เอ็ดไปตามเพลงนั่นแหละ
<laughs> เออขอบใจเด้อแม่ขอบใจ
เอาเข้าใจลูก
มันมีลุ้นน้อยๆส่ำนี้ก็มีนะ
มื้อวาน
มากินกาแฟ
เออ เมื่อวานเห็นอั่น แม่เฒ่าเพิ่น <laughs> โพดผักอยู่นั่นเนาะบ่รู้ว่าสิได้มาพักเรือนเพิ่นเมื่อวานเมื่อวานมาเลาะนี่นะ
เออ
โตอย่าดื้อ เข้าตัวให้เด้อ
กินกาแฟ
เกี่ยมไปถ่ายไปใส่ไปแล้วคือ <laughs> พายกระเป๋า
ไปไปรู้ มาอัน โร
เออ
โทรศัพท์
เออ
กับไฟนี่ป้ามาลืมมันลืม
ทรัพย์สินเพิ่นได้อันน่ะได้
เออ
ทรัพย์สินเพิ่นก็หั่นน่ะคาดเขามากนะก็บ่ได้อีก
ไม่ได้เลย
อ่าน
<laughs>
เยอะเลยบน
ส่งเข้ามาโทรศัพท์เว้นไป ลืมเขาโทรมาหาพอแห้ง
เรื่องขม่าเนี่ยจะกลับเอา
นั่นแหละให้เด้อ
โหโคโหนึ่งนกถงนี่
ไม่นี่ เออ
เลย
ทีนี้ขาดไป ป้าลืมอะไรได้มันจับกรรมนะ มันลงสติเลย
ไฟ เดิน
เลยเออ เพิ่น กำลังอันนั้นพี่น้อง เพิ่นหากับตัด ต้นไม้อันพร้าวเนาะพี่น้องเนาะไปดู เพื่อนหากับตัดเนาะพี่น้องหากับตัดลงมาเมื่อกี้นี่เลย
ยังพวกนั้นเลยเนาะ แล้วตัววิทน้อยทำอ๋อได้ที่น้อยเปๆนี่ ปั๊บจัง
เออ เมื่อกี้เห็นเพิ่นดึงดึงดึงเพิ่นดึงเนาะเดี๋ยวหากับตัดพี่น้อง อ่าพี่น้องตอนนี้เพิ่นกำลัง ย้ายเหล้าเข้าเนาะย้ายเหล้าเข้าโดยที่ว่า ใช้ รถไถสองคัน แล้วก็หามเนาะพี่น้องเนาะ เลย <laughs>
โยกอีกย่างเลยคนก็ได้เลย ไปว่า
ย้ายเหล้าเข้าพี่น้อง
ไปเลยไป ไปเลย ไปตามมานอกเลย เอาสไลด์พุ่นมาเนี่ย
โอ้ตะปูนี่กันซับเลยไป สองดอกเลย
เอาไปเอาไป
หัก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 
ยังไม่อยู่
ไม่ล้มเนี่ย ไม่เบาไม่เบา ถ้ากันชุบโลก ชุบยางอีกน้อยอี
อืม
ไม้ถงอย่าว่าลูกมันรับพลามผิดกระเพาะเป็นกระเพาะเป็นมลพิษไม้ถงนั่น
อืมจังหวะ
มันพลามก็กิน
บ่อันนั้นดอก มันก็น่าเนาะ
ละนุ่งเสื้อไปกินดอกเขานั่นแหละเนาะ
อ่าปลาแซ่บเนาะ
นุ่งเสื้อเลย
เอาอันอันนั้นเป็นสายจูในทางชวนเพื่อน <laughs>
ชาตินะ
น้ำชา
มาฮอดนี้เนาะบ่าวสุกกาขอจบคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ขอบใจทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวสุกเนาะ อ่าอย่าลืม ติดตามอ่ารับชมคลิปบ่าวสุกในอ่า อี พี ต่อไปเนาะสำหรับ อี พี นี้สบายดี